เคยสงสัยกันไหมครับว่า อาร์มยืดเนี่ยใส่แล้วมันจะเตี้ยลงหรือเปล่า มันต่ำมันเตี้ยมันสูง มันต่างกันมากน้อยแค่ไหน เขาวิจารณ์มา ส่วนเราจะวิจัยจะเป็นอย่างไรนั้นจะเป็นอย่างที่พูดหรือเปล่า วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกัน กับช่วงโคตรเอาสายวิจัย
ไปชมกันเลยสิครับ จะรออะไรล่ะครับ เปิด
Can I get a hiya?
ซื้อล้อ Super Drag Rim หนึ่งคู่ รับฟรีเสื้อหนึ่งตัว เท่ทั้งรถ หล่อทั้งคนแวนซ่าทุกสนาม
สวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกับทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโค้ดเอา Racing นะครับ
กับช่วง
โค้ดเอาใส่วิจัย แชทดออย่างจูนนะครับน้องๆ กล่องอะไรครับเนี่ยอย่างกับกระเป๋าเจมส์บอนด์ oh my goodness
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออนี่คือ packaging ของ Pro Arm นะครับ นี่คือ arm ของ Pro Arm ที่เป็นอาร์มยืด พอดีมันมีน้องคอมเมนต์มาพี่ปา
กับช่วงสายวิจัย วันนี้มีหัวข้ออะไรครับ
yes พี่ใส่อาร์มยืดเลยพี่ มันจะเตี้ยลง เขาวิจารณ์มาว่างี้
เฮ้ย มันจริงหรือเปล่า
จริงไม่จริงไม่รู้ เดี๋ยวจะวิจัยให้ดู
เดี๋ยวนะ
วิจารณ์มาเลยเต็มที่ เดี๋ยวเราจะวิจัยให้ดู
กับด็อกเตอร์
ดรพรสว่างสวัยเจอจ้านักเรียนชัยบดินทร์สินเจริญบาเทอร์เอเบิร์ตโรเบิร์ตครุก
และด็อกเตอร์
ดรเอดิโบจากเบนเทนนะครับ
อันนี้แหละเออ
เอานี่ฮะ
เออวันนี้เราจะมาในหัวข้อสายอาร์ม
ขอยัด ขอยัดหัวเราะกัน
คิดไม่ทันคิดไม่ทันพี่จันเลย
เอ้ยเอานี้ละอันนี้ละ
ดรฟี่สีพ่นไฟเอาปอพูดต่อหน่อยพูดต่อหน่อย
วันนี้เราจะมาเทียบให้ดูว่าความแตกต่างเป็นยังไง
ใช่
มาใส่ให้ดูกันแบบจะๆเลยดีกว่า
ใช่เอาสดๆ real ๆ เลยนะครับผมเพราะว่าช่องเรามัน real ๆ อยู่แล้ว อ่ะที่ทุกคนเห็นนะครับ จะเป็นอาร์มยืดนะครับ เป็นแบบนี่นี่นี่เอาให้ดู ยาวหนึ่งนิ้วถอยหัวโช้คหนึ่งนิ้ว
อ่า
ต้องถามพี่ฟี่ฟี่ไอ้ยาวหนึ่งนิ้วถอยหัวชูหัวโช้คหนึ่งนิ้วเนี่ย
ก็เหมือนไอ้นี่ครับ เหมือนข้อเยื้องโชคครับ ไอตัวถอยโชคอะครับ
อ๋อ ก็คือเหมือนอาร์มตัวนี้จะมีข้อเยื้องโช้คในตัวอะไรทำนองนี้
ใช่ครับมันจะถอยไป
อ๋อ เอามาวันนี้นะครับ เราก็จะเปิดให้ดูเลยนะครับผม
ตรงนี้ครับ
อาร์มจากโฟอาร์มไทยแลนด์นะครับชิดูอู้ว้าว
ว้าว
ว้าว
ให้เกียรติเขาดีมาก
เออ
เขาแถมไอ้พวงกุญแจด้วยนะ
เฮ้ย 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 จริงดิ
ใช่ครับ
มีเจ้าไหนแถมแบบนี้ปะเนี่ย ดูดิจัน
เฮ้ยเขาแถมพวงกุญแจด้วยเหรอ
เชดอย่างจูน เฮ้ย โคตรดี โอ้โหนี่นะครับผม packaging ของเขานะฮะ ก็คือ arm รุ่นนี้นะครับผมจะมีหลายรุ่นมากเลย ไม่ว่าจะเป็น 125 RSI นะครับผมหัวหัวแหลมหัวเถิกมีหมดเลยนะครับผมเวฟ125 New นะครับหรือว่าประวาน LED ก็มีแล้วก็ 110 นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นของ 110 นะฮะเป็น
แกะไหมพี่บิว
อ้าวเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ
แกะเลยแกะเลย
เราก็จะพูดไปด้วยนะครับ แกะไปด้วยนะฮะ เราก็จะเอาตัวนี้นะครับผมไปใส่บักเฉาก๊วย ไป test กันดูว่ามันจะเตี้ยจริงหรือเปล่า หรือว่าจะสูงขึ้น อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เราจะวิจัยให้ดูเลยนะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนั้นเดี๋ยวเราจะว่าไปหาบักเฉาก๊วย แล้วก็ไปเจอกันอีกทีหนึ่งนะ ไปนะครับผมลำโปอาร์มตัวยืดแบบถอยหูโช้คหนึ่งนิ้ว
นะเสริมด้วยนี่เสริม
อะเสริมหน่อยพี่เพ่
ถ้าใส่อันนี้ไหมลองลองวัดใหม่หน่อย
วัดใหม่วัดใหม่วัดใหม่
นะครับอ่า
อืม
วัดปุ๊บถ้าใส่อาร์มยืดแล้วมันเตี้ยลงจริง
เนี่ย
ตอนนี้มันอยู่เท่าไหร่
ยี่สิบสี่เซนครับ อาร์มก็จากจากอย่างงี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นไปอย่างงี้
อ่าจากยี่สิบสี่เซนอาจจะไปถึงสามสิบ
อ๋อ
ถ้ามันเตี้ยลงนะประมาณนี้ครับ
อืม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 ถ้ามันสูงขึ้นปริมาณของเซนติเมตรจะน้อยลง แต่ถ้ามันเตี้ยลงปริมาณเซนติเมตรจะเพิ่มขึ้นเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ
อ่า เพิ่ม
เดี๋ยวจะบอกว่ามันนู่นนี่นั่นแล้วอาร์มยืดอาร์มย่นมันไม่เท่ากันความสูงนู่นนี่นั่นนะครับผมเราวัดจากตัวนี้อ้างอิงจากปลายบังโคลนเลยนะครับผมสามสิบสองเซนนี่สามสิบสองเซน
นี่รถตั้งตรงดูด้วย
อ่ารถตั้งตรงนะครับผม ทีนี้เราจะไปหาคำตอบตัวอาร์มยืด หลังจากเสร็จนี้เราจะมาวัดกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงที่กำลังจะถอด arm นะครับผม ถามว่าพี่วิวครับ ถ้าเกิดผมจะเปลี่ยนอาร์มย่นเป็นอาร์มยืดเนี่ย ผมต้องเปลี่ยนอะไรไหม หรือว่าผมเปลี่ยนแค่อาร์มคือจบเลยคำตอบคือไม่ครับผมเราต้องซื้อของเพิ่มครับผมนั่นก็คือดึงเบรกดึง drum ใช่ไหมพี่เพ่
ใช่ครับ
เพราะว่าระยะดึงเบรกดึง drum เนี่ยอาร์มย่นกับอาร์มยืดก็อย่างที่บอกนะครับ มันย่นกับมันยืดมันสั้นกับมันยาว
อันนี้ก็เป็นของอาร์มยืดนะเนี่ย
เออ อันนี้เรา
แต่
modify
แปลงเอา
เออคือรถเรามันสายวิจัยจริง ๆ นะท่านผู้ชมนะ ก็คือเวลาจะเปลี่ยนเปลี่ยนอาร์มนะครับผมดึงเบรกดึง drum ต้องเปลี่ยนด้วยนะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับผมนะพี่พี่มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ถ้า ถ้าเริ่มจากอาร์มเดิมๆเลย อาร์มเดิมติดรถนะ
อ่า
ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นอาร์มกล่อง หรืออาร์มยืด อาร์มย่น
อืม
ก็ต้องมีน็อตเพิ่ม
อืม
ใช่ครับน็อตเพิ่มมา
น็อตตัวนี้
ใช่ครับ
เพราะว่าเดิมทีของร้อยสิบอาร์มเดิมทีของร้อยสิบเนี่ย มันจะเป็นตัวเมียเออตัวผู้เออ
ตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้ยึดกับไอ้สวิงอาร์มเลยครับ
อ๋อ
นะครับ อันนี้เราก็ต้องซื้อน็อตแยกเพิ่มแบบนี้ ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
แมนบอ
แมนครับผม
ถูกต้องวะ
ถูกต้องครับ เอาละเอาละ
โอเค เออเอาโอเคนะครับผม มันก็จะใช้เวลานานสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าพี่วิโอคืออึดไงสองสามชั่วโมงนะครับกว่าจะเสร็จ
เฮ้ยเสร็จอะไรอ่ะ
อ๋อทำนี่ไงทำนี่ไง
โอ้ยนึกว่าอย่างอื่นนึกว่าอย่างอื่น
เออ ปะโทนี่ก็เล่นไปเรื่อยเปื่อย รอชมอีกแป๊บเดียวไม่นานเกินรอ อย่ารีเลยเด็ดขาดเดี๋ยวคำตอบมันจะพลาดไป
2,000 years later.
เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ถอดอาร์มเป็นที่เรียบร้อย เปรียบเทียบกันคร่าวๆหน่อยเป็นอย่างไรนะครับผม อันนี้อยากจะพูดถึงดีไซน์ของโปรอาร์มด้วยนะครับ ดีไซน์สวยมากดูแข็งแรงนะครับ ไม่ก๊องแก๊งนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เรื่องราคาผมบอกเลยว่า ไม่แรงนะครับผมน่าจับต้องแล้วก็จับต้องได้ง่ายจริง ๆ นะครับผมอ่ะหน้าตานะครับผมอ่ะแหมตรงกันนะครับผมแล้วก็อาร์มนี่ ระยะหูไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าตัวนี้
อ๋อ
เป็นหูเยื้องถอยหนึ่งนิ้ว แล้วก็อาร์มยืดหนึ่งนิ้วนะครับนี่เห็นไหมระยะไม่เท่ากัน
อ๋อ ที่เขาว่าอาร์มยืดก็คือไอ้ตรงเนี้ยมันยืดออก
ใช่ ถูกต้อง
อันนี้ย่นก็คือย่นสั้นเข้าไปอีก
ยาซอเปิด
แล้วคนที่บอกว่ามันจะต่ำหรือสูงกว่ากันเนี่ย
เออ นั่นแหละ
นั่นเนี่ย
มันคือยังไง
อ่า
กูก็ยังงงอยู่
เดี๋ยวเรา ลองให้ดูเลย
เออ ลองให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือของใหม่ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมโอ้โหเปิดมึงรอดูเลยครับเปิด เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ทำการใส่อาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อย สดสดร้อนร้อนๆ ยังไม่ได้เอาลงเลยนะฮะ เอ้าใครบอกใครใครบอกกูถอดกันตกเนี่ยปอ
ถอดแล้ว
ถอดแล้ว
อ๋อน้องๆ
นะ
ขอมา
ใช่ก็จัดให้นะฮะ
เออ มันก็เฟี้ยวอีกแบบหนึ่ง
มันเป็นยังไงวะเฮ้ย
แต่มันเป็นโล่งๆโบ๋ๆอ่ะ
เลี้ยวแบบเลี้ยวหลัง
เนี่ยมันเป็น <laughs> เนี่ยมันเป็นแปลกๆอยู่นะ
เออ
มันต้องมีการตกมาบังเนาะ
ใช่เอาแต่มันก็เท่ดีเอาไปรุ่นชอบก็จัดให้นะ
เออ โอเค
ไม่ขัดใจนะแล้วเอาลงดู
โอ้โห
จริงดิ
รู้เลย รู้เลย
อย่าว่า อย่าว่า
โอ้โห โคตรเตี้ย
โอ้โห ขาตั้งเป็นคำตอบเลยปอ
ไหนไหนไหน
ขาตั้งเป็นคำตอบเลย
บ่ต้องวานแต่ยากว่ะเลย
คือปกติ อันนี้คือขาตั้งนี่ตัดแต่งใหม่แล้วนะ
อ่า
เนี่ย ตอนแรกมันจะเอียงกว่านี้ แต่อันนี้เกือบตรงเลยนะเนี่ย
โอ้โห
เอางี้ เอางี้ เดี๋ยวเราเอารถลงข้างล่าง ก็อันนี้คือเป็น เป็นระยะที่ยังไม่ได้นั่งลงนะ แต่ว่าจะประคองรถให้ตรง
อ่า แต่เราไม่ได้นั่งนะ
เออ
แต่เราแค่ประคอง
ใช่ประคองเฉย
โอเค พี่ๆครับ จัดไปครับ
ตอนตอนนั้นมันเท่าไหร่
จัดไป ตอนนั้นวัดจากบางโคนสามสิบสองเซน
โอ้โห
โอ้โห
เท่าไหรพี่
ลงมาสามสิบ
เออสามสิบ
ลงมาสามสิบ
ใช่
อืมใช่
แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้พี่ๆตรงนี้
ถ้าเป็นระยะบางโคนมันจะลงไป
อันนี้มันเท่าไหร่ตอนแรก
เท่าไหร่
ยี่สิบสี่
อันนี้ยี่สิบห้าป่ะแต่ยี่สิบห้า
มันขึ้นมายี่สิบห้า
ขึ้นมาเซนหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่
แสดงว่ามันเตี้ยลงจัน
เตี้ยลงจริง
ใช่ครับ
ใช่ เพราะว่าค่ามันเปลี่ยนทั้งหมดเลย เออ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราเอาลงข้างล่างพี่เอาลงข้างล่างดู คือตอนแรกที่ใส่อาร์มย่นนะ ขาตั้งตัวที่ตัดแต่งมาโอ้โหขูดจาน
แค่นี้ก็รู้เลยว่าด้านล่างเนี่ยลงไม่ได้
เออ มึงดู ขูดฟังเสียง
พอทอ
ข้อถอดเหรอ
บอบอบอผ่านผ่านผ่าน
ต้องได้เอียงหา เฮ้ยเตี้ยจริงว่ะจานมึงดูขาตั้งเหยาะเกือบตรงอะ คือแตะปุ๊บไปเลยอะดูดิเตรียมล้มเลยอะเนี่ย
ได้ไม่ได้
เออเฮ้ยมันเตี้ยลงจริงว่ะ เฮ้ยคนหล่ออาจารย์
ฮะ
มันก็หล่อนะ เฮ้ย
มึงจะขี่ มึงเอาไว้โชว์ดิ ขี่ไม่ได้ดิ
ขี่ไม่ได้ดิ เพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดใครเปลี่ยนอาร์มฮะ ดึงเบรกดึงดัมโซ่ ถ้าจากย่นมายืด
อ่า
แต่ถ้าจากยืดไปย่นเนี่ยก็แค่ตัดโซ่นะพี่
ใช่ครับ
เออ นั่นแหละ แค่นั้นเองนะครับ
ถ้าเราจะใส่ตัวนี้ไหนจะโซ่ไหนจะอะไรอีก
อ๋อ
เออ อะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะพาวัดแบบเก่าๆนะครับ ตอนแรกที่ผมวิจัยดูนะครับ เอานิ้วสอดดูตอนเป็นอาร์มย่นนะ
อ่า
สามนิ้วสอด ทีนี้เรามาดูตรงคอท่อสามนิ้วฟิต
อ๋อ ปกติสามนิ้วสอดยังได้อยู่
ยังได้อยู่อันนี้คือสามนิ้วฟิต
สามนิ้วฟิตเหรอ
ใช่
ของใหม่ไงอย่างเงี้ย
เออสามนิ้วฟิต เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้นะ
เออ
ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ
อ่า
เอออย่าไปไกลนะ อันนี้คือสามนิ้วฟิตจากตอนแรกสามนิ้วแบบหลวมๆเออ
ถือว่าโอเคเลยนะสามนิ้วฟิตถ้าเจอเนี่ย
อ่า ถ้าถ้านับจากตรง arm นะ เดี๋ยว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  มันจะไปเรื่องอื่นมันจะไกล ถ้าวัดจากตรง arm นะครับผม มันเตี้ยลงเซนหนึ่ง
ใช่ครับเนี่ยเนี่ย
อ่าวัดใหม่พี่ฟี่วัดใหม่ ตอนแรกเราตั้งใช่ไหม
ครับ
มันยี่สิบสี่
มันยี่ห้า
ตอนนี้เป็นยี่สิบห้า
เออยี่ห้า
โอ้เซนหนึ่งก็ไม่น้อยนะปอ
เยอะไหมพี่วิวเซนหนึ่ง
เยอะอยู่นะ คือเอาง่ายๆดูจากเอ่อวิถีของขาตั้งก็ได้
อ่า
ตอนแรกใส่อาร์มย่นอย่างที่บอก คือมันตั้งได้ปกติ แต่พอเป็นอาร์มยืดปุ๊บเห็นไหมมันจะล้มแล้วเนี่ย มันจะตรงแล้วเนี่ย
แทบแทบตั้งไม่ได้เลยดีกว่า
ใช่แทบตั้งไม่ได้ ก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับพี่
ใช่ครับ
เออ ได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่า ใส่อาร์มยืด เออ มันเตี้ยลงจริงๆ
อ่า ก็ต้องขอท้วงหน่อยแล้วกัน
เออ
ชุดเนี่ยเพิ่งจะมาท้วงตอนปิดคลิปครับผม
โอ้นี่เป็นชุดวิจัยครับ หมอเป็นหมอ
อ๋อ ให้มันเข้ากับช่วงใหม่ของเรา
ใช่ครับ
ใช่
ในช่วง
โคตรเอาสายวิจัยหรือ
สายวิจัย
หรือสายวิจัยโคตรเอากูไม่รู้จะพูดคำไหนแล้ว เออ
เออ
ก็อย่างอย่างอย่างเอาง่ายๆเลยก็คือสายวิจัยนั่นแหละเออ
อ่า ช่วงสายวิจัย
โอเค อ่ะ จบเนาะ
ใช่
โอเค ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ครับที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ได้คำตอบกันแล้วนะครับผมนะ ถอดกันตกแล้วนะครับ ตามวัยรุ่นขอมา
ครับแล้วแล้วก็ฝากไว้ด้วยว่า
นะ
ถ้าเผื่อเพื่อนๆ อยากให้ทำอะไร วิจัยอะไรสงสัยชิ้นไหน
อืม
ให้พิมพ์คอมเมนต์บอกเลย
เออ เดี๋ยวกูไปอ่าน
อ่า
เหมือนเดิมนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับ ไม่ได้ตอบเม้นต์แต่อ่านคอมเมนต์ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อ่า
ลาไปแล้ว สวัสดีครับ ครับ ครับ แก้ว เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ อยากให้น้องๆ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะ ขอเถอะนะนะนะได้ไหมนะอื้อถ้าเกิดใครจะสั่งอะไรแต่งนี่เลย เพจอำนาจอะไรแต่งขอนแก่น หากใครจะสั่งน้ำยาเคลือบเงาดุดเคลือบแก้ว นี่เลย เพจโคตรเอา Racing สามารถติดต่อสั่งได้เลยมีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับสำนี้นะฮะสามสองหนึ่งแยกแก้ว